กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศ และก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวเตียงก็ลงมาอยู่วัดพี่น้องในวัดบ้านบ่าวเตียงเองนี่แหละเนาะ อ่าบ่าวเตียงเอาไฟโซล่าเซลล์ลงมาถวายให้ทางญาพ่อเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไฟโซล่าเซลล์ ญาพ่อเพิ่นขอมาที่จะติดรอบวัดนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจำนวนสิบดวงสิบอันเนาะ อ่าตอนนี้ก็ยังรออ่าญาพ่อเพิ่นหรือว่าย่าเพิ่นลงมาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวบ่เตียงก็สิ <coughs> ถ่ายบรรยากาศพี่ให้น้องเบิ่งเนาะอ่า หอคนยังสร้างใหม่อยู่ตอนนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นก็ยุติมื้อนี้เนาะ อาจะเป็นจะเกิดจากการ อ่ามืดฟ้ามืดฝนนี่แหละเพิ่นก็ได้บ่กล้ามาผสมปอกผสมปูน ไปพี่น้องเอ้ยเพราะฝนก็ตกลิ้นชัดๆๆๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็ <coughs> คืบหน้าไปได้หลายเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะก็ฟังเบิ่งอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตอนนี้ก็ยังอันน่ะ หลายคู่หลายคนก็ อ่า ร่วมกันช่วยเหลือกันเข้ามาอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย่าเพิ่นก็ลงมาแล้ว อ่ะนมัสการย่า
เจริญพรลูกหลาน ดีไม่แห้ง
<laughs> เดี๋ยวเอาดอกไผ่มาให้
เออ
อ่าสิบดอก
สิบดอก
แม่น
สิบดอก
ก็มีผู้ใหญ่อีกอ่าต่างหาก เพิ่นซื้อมาถวายโดยตรงเลย
เอาตัวนี้บ่
บ่บ่ได้เกี่ยวกับของอะไรแม่น
ตัวนี้บ่บ่บ่เกี่ยวกับวัด
บ่บ่
เออขอบขอบ
อ่า
เออขอบมุกขอบใจ
<laughs> โดย
นำผู้ใหญ่
พี่น้องเอ้ยก็ อ่าจำนวนสิบดอก
เออ
อ่าตะกี้เนี่ยพอว่าอยากอยากได้ประมาณเท่าไหร่
เอา
กำทั่ววัดนั่นแหล้วบ่
เอาสิบพอแล้วบัดนี้สิบดอกพอแล้วนี่
บ่พอบ่
เออ คันมีผู้ใจใช้ศรัทธาก็อยากมาช่วยให้ช่วยหอกองนี่แหละ เออ
อืมโดยโดย
ค่าช่าง
เดี๋ยวขอขออนุญาตนี่ไหม
นี่ไหม
อ่าโดย
ค่าช่างพ่อใหญ่บุญยัง สองแสนสองหมื่นบาท
ค่าช่างเฮ็ดอันนี้
เออค่าช่างเฮ็ดนี่
แล้วบ่เลยบ่เนี่ย
แล้วเบิดทั้งหนักทั้งหยัง
ปอ
เออ
โดยสองแสนสองหมื่นบาท
เออ
อ๋อค่าสร้าง อ่า อุปกรณ์อยู่นำเฮาบ่ อุปกรณ์ต่างหาก
อุปกรณ์พอได้แล้ว เป็นเล็กเป็นล้าพอได้แล้วยังอยู่เออ
อ๋อ พอพอพอแล้วเนาะ
เออ
อ่า ไม่ยังจะคือเพลงแท้เนี่ยตกแต่งบ่
เอา ตกแต่งมันมัน้
โอ เป็นลวดลวดลวดลายแบบซี้บ่
สำเร็จรูปมัน เออลวดลายมีเบิดบ่แม่นสิว่า
โอ
เฮ็ดแต่หอกองโคโดดบ่แม่นไหน
้ โดยโดยโดย
ให้มันงาม
เฮ็ดเป็นแต่งลิงแต่งลายแบบนี้แหล้วเนาะ
เออแต่งนี่แต่งลายอันนี้เนี่ยพอเฮ็ดแอว
อื
คำเนี่ยพอบ่เฮ็ดแอวมันแห้งแพงกว่านี้
ม โอ
เออเนี่ยพอเฮ็ดแอวให้ลาว
้ อ๋ออ๋ออ๋อ
นาคอีกบัดนี้นาคนี่โตหนึ่งหมื่นห้าเด้
โอ
อัน้เฮ็ดเออในชิมนี่
ไป ย่าไปไปเบิ่งอัน อ่าเฮ็ดอันนั้นนาคอันลอยลงไปคือนำบ่อ๋อ
เออเออเออตัวหนึ่งหมื่นห้าบ่ได้เนี่ยพอจัง
โดย
บ่แม่นบ่ บ่แม่นขีดเอานะเทเก็ตข้างในมันมันแพง
อืม
กันดอก
อ๋อเป็นเป็นอันน่ะเป็นโฮงโฮงเก็ดเลย
มันเฮ็ดเป็น เออโฮงเก็ตนั้นน่ะ
เฮาเฮาเทเฮาคือรอเสานี่
เออ
แล้วมาแปะใช่บ่
เออแพ้ใจน่ะ
อ๋อ
มันละเอียด คำขีดเอาคือขึ้นในในกุฏนั่นบ่งามนะ
อ๋อ
ขีดเอานะ
โตละหมื่นห้านะ
ตัวละหมื่นห้าคนนะ
อ๋อเฮ็ดพญานาคพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิเฮ็ดมาใช้นี่แหละนี่เนาะ
เออไป เออนี่จงไว้นี่หัวขันไดเฮานี่
โอ้
หัว
อ๋อ
หัวขันไดวัดมันต้องมีมันมีนาคไงเนาะ
แม่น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 
เออแต่โบราณมันว่า นาคมัน
โดย
แต่ข้าพระพุทธเจ้า
เป็นของคู่กัน
เออแต่ข้าพระพุทธเจ้าบ่แม่นเดียวนี้นาค
ของคู่กัน แม่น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 
อืมนั่นเนาะ
อา
ตกแต่งให้เรียบร้อยใช้เบิดโอ้ย เรื่องไล่มันจะมากลัวเสียมผลมันน้ำเสาน้ำยังนี่หยาบนี่มัน
อื ม แต่ว่าเป็นเครื่องเป็นหยังหั้นอยู่นำเพิ่นเบิดบ่สองแสนปลายนี่คือว่าอันว่าสีเป็นสีเป็นหยังหั้น
บ่แล้ว
เราซื้อเอง
สีน่ะเขาซื้อ
<laughs> ค่าค่าสีมือชื่อบ่
ค่าสีมือ
ป๊า
สองแสนสองหมื่น
<laughs> บัดหลังบัดหลังคาเด้ใช่พ่ออันนี้บ่ได้เฮ็ดหลังคาบ่ได้เฮ็ดจั่งใด
หลังคาน่ะแล้วเอาปูนเฮ็ดแบบแบบซีแฟกเนาะเฮ็ด
โอ
เออแล้วเอาปูน้เฮ็ดเนาะ
อันหลังคามันน่ะตัวตัวสุดนี่ล่ะวะอันนี้บ่เฮ็ดหลังคาน่ะ
เออตัวชุดนั่นแหล้ว
อ๋อ
หลังคามันก็แบบพรมสีนาเด้ มันเฮ็ดยากเลย
อืม
แต่แต่หลังคามัน ห้าหมื่นบาทบ่มีผู้เฮ็ดให้ได้หั่น
โอ้
บ่คือเฮามุ่งชิมได้
อืมๆแบบนี้กระเบื้องใช้มันง่ายเนาะ
เออ อย่างงั้นมันบ่แม่นพรมสีนานี่
อื ม โดยบัดหม้องกองน่ะตั้งอยู่หม้องใดอันนี้นะอยู่ลุ่มหรือเทิง
อยู่ชั้นอยู่ชั้นชั้นเทิง
ชั้นเทิง
เออ
บัดอ่าเฮ็ดต้องเฮ็ดคันไดขึ้นแหละนี่เนาะ
นี่นี่คันใดก็ดีแต่งตัวนั้นแล้ว
โอ้ขึ้นได้บ่นี่นะเหยียบได้แล้วบ่
เอาได้แล้วเป็นหยังขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
นี่ นี่
อ
คันใดื
ม
ตามนี้นี่ขึ้นนี้
โดยโดย
ตามหัวเดิน
อ่าเจาะบ่หรือว่าขึ้นทางข้างอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ละ เฮ้ยขึ้น จงไว้ในนั้นนี่
โอ้
กายขึ้นเลย
ป๊าดสิเอากองขึ้นนี่ก็บ่ง่ายพี่น้องเอ้ย
อืม
อ๋อเจาะขึ้นนี้ บัดอันนี้ชั้นลุ่มนี่เด้ซะอย่าพอใส่หยัง
ชั้นนี้ เขาอยากอยากไว้โป่งก็ได้
โอ้
เออเขา
มันต้องมันต้องคู่กันเนาะ
เออ
อ่า
โบงนี่กองอยู่ทึง
ตอนนี้โป่งก็ยังใช้อันเก่าอยู่บ่เนี่ย
เอาใช่อันเก่าแล้ว
โอ้มันมีมันมีเท่าใดเนี่ยที่เพิ่นใช้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้นะ
มีกองเออมีโป่งเดียวมันก็
โป่ง
เออมันก็อยากแตกแต่
โป่งนี่มีบ่แบบแบบแบบเหล็กหรือมีแต่แบบไม้
มันก็มีแต่แบบใหม่ได้โป่ง
โอ
ไม่ดูข้างแน่แล้วมันจังได้โป่ง
้ โอ้จักเท่าใดเนาะอันเพิ่น
จาก
เพิ่นอันน่ะขายกันพี่น้องเอ้ย
ราคามันก็สิแพงคือว่าเนี่ย
อืม
อันนี้เฮาเฮ็ดกว้างคัก อันบอลบอลเฮาไปถ่ายรูปเอานั่น ขึ้นไปตีกล้องเนื่องที่มันค่าพนักมันห้อม
โอ
อันนี้สี่สี่เมตรหาสิบมณฑลนี่คักเต็มใจแล้วเฮาน่ะ
้ อืม
สันดอก
แต่มันมันงบมันจังแพงหั้นเนาะ
เอองบมันจังแพง เสามันก็บ่แม่นน้อย
อันนี้อันนี้เราก็สร้างเอาต่างหากบ่เนี่ย
เขาซื้ออันนี้แผ่นอันนี้แผ่นหนึ่งห้าร้อยบาทเขาไปซื้อ
โอ
สี่สิบแผ่นก็ตกอยู่สองหมื่นนี่
้ อืมแผ่นละห้าร้อยบาท
นี่นะนี่มีแต่แผ่นนี้นะปูนี่ ปูนี่
โอ
จัง้เททับ
อ๋อถ้าว่าบ่ซั้นมันก็บ่บ่บ่ทนเนาะ
มันบ่หับประกันคำไอ้ตัวนี้มันหับประกัน
อืมพี่น้องเอ้ย
ผู้เทก็สำบาย
ถ้าเทเทพื้นเอาเลยผัดย้านมันบ่บ่แน่นพอเนาะ
มันบ่
อ๋อ
ก็คะแนนอยู่เฮาก็ใส่ปูนหลาย
โอ
อันนี้เฮาใส่ปูนหาเส้นมันก็พออยู่
้ แต่ว่ามันหั้นมันต้องอันน่ะยุ่งยากบัด อ่าเอาขึ้นอีกเนาะบัดเราเราสิเอาสมมุติว่า อ่าบ่มีแผ่นตัวนี้เราต้องใช้ไม้ค้ำแล้วบ่เนี่ย
เอ้ยก็ใช้ใช้ไม้ ไม้ค้ำเบิดโอ้ยบ่เห็นบ่เห็นชิมจะเป็นเป็นพันกว่าไม้
อ๋อ อื
ค้ำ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 กัน
ม
ชิม
โดยโดยโดยอ่ะโอเคพี่น้องนี่เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ได้หลายเติบแหละบัดนี้เนาะอืม อันนี้ก็ทั้งลุ่มนี่นี่ถมหมดแล้วนี่เนาะเนี่ยเนาะ
เออเอาขี้ดินเก่า
อืม
ผมว่า
อันสร้างในบ้านนี่จบไปแล้วบัดนี้
จบไปแล้วสั่งในบาทเออจบแล้ว
จบไปแล้วโอ้เบิดเท่าไหร่แล้วตอนนั้นฮะเนี่ย
อ่า เจ็ดอ่า ตัวตัวตั้งโครงหางนี่เจ็ดหมื่นบาทนี่บอก
โดย
เอาตัวเฮาเห็นพอดีเบิดหมื่นหนึ่งเอาเห็ดแอลนี่
โดย
เบิดหมื่นหนึ่ง
นั้นแปดหมื่น
เออ
โอ้แต่รวมตัวนี้สองแสน
บัดรวมตัวนี้เขาอีกเด้ออันรวมแต่จุบนี่ก็มือสองหมื่นนี่แผ่นอันนี้
อ่ะค่ายกขึ้นนะ
อันค่ายกค่าเอารถมายกกันสองล้านห้าแสน
โดย
แผ่นอันนี้ก็สองหมื่นนี่เขาไปแก้เขาไปแก้เอามาให้ที่สวรรค์พุ่น
อ๋อ โอ้เว้าเฉพาะแต่ค่าช่างหั้นนะ
เออแต่ค่าช่างนี่เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
สำเร็จไปแล้ว
สำเร็จไปแล้วยังเหลือตัวนี้
เออ
อ่าตัวสิมาใหม่นี่สองแสนเช้า
สองแสนเศร้า
อ๋อเกือบสามแสนเนาะ
เออ
ยังอีกหมื่นบาทเกือบสามแสนเฉพาะค่าสร้างพี่น้องเอ้ย เกือบสามแสนบาท
เฮ็ดหยังก็บ่ง่ายแหละเครื่องอุปกรณ์มันก็แพง
ป้า แม่นแม่นแม่น
เออบ่คือตะกี้
อื
เหล็กลาเฮาก็เหลืออยู่เหล็กลาก็สิไว้สร้างแนวใหม่
ม โดย บัดอันอันนี้ยาอันน่ะ ตัวเฮ็ดแต่งลิงแต่งลายนี่มันมันใช้ใช้ตะปูนบ่
ใส่แต่ปูน
เอาใช้ตะปูนกับทรายบ่
ใส่แต่ปูนกับเหล็ก
กับเหล็ก
เออกับทรายเนี่ยเหล็กกับปูนกับทราย
อ๋อ ก็มีแต่แค่นั้นแหละบัดนี้เนาะ
เออเออ
โอ้ อันนี้อันนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดแบบซี่เลยบ่นี่ป้าไว้แบบแบบเป็นแท่งแบบซี่เลยบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้โบกบ่ได้หยังบ่
เอากับ กับโบกเบิดเนี่ยเดี๋ยวทัวเบิดแหละโบกเบิด
บ่ทั้งลุ่มหั่นแหละทั้งลุ่มนี่
อันนี้ก็ เออโบกเบิดอันอันนี้พอ
อ๋อ
ย้อนเล็กย้อนเล็กไปนี่ก็เฮ็ดไล่ได้นี่เฮ็ดหญ้าแบบน่ะ
อ๋อ
เห็นน่ะนะหญ้าแบบนั้นแต่ละห้องแต่ละห้อง
โดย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 
สั้นนั่นก็มีมันแห้งหลายกว่าสิมันก็เห็นมันกว่า
อื
อันไหนราคามันก็สิแพง
มแม่นแม่นแม่น เออ ไปซะพี่น้องเอ้ยโอเคแล้วก็ยังเหลือแต่ว่ายังถ้าค่าสร้างสองแสนปลายเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ
อืมยังบ่มีผู้ ยังบ่ได้อันนั้นเลยบ่ยาตอนนี้
บ่แล้ว
ยังบ่มีเลย
ยังบ่ทัน
<laughs> อ้าโธ่เอาไว้ใช้ก้อนอันนี้เนาะ
เอาว่าขึ้นไปไปชิม
โดยเอาไว้ซิมบ่
ให้จัวมาจมขึ้นไปชิม
โดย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 
ไป
อ่า ป่ะโอเคพี่น้องบัดนี้บ่เตียงก็สิเอา อ่าไฟโซล่าเซลล์ไปเก็บอยู่ใน พุ่นแหละในกุฏิเนาะพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพี่น้องก็ อ่าเดี๋ยวสิอันให้ทาง อ่าผอเพิ่นกับอ่า อ่าจัวเนาะอ่าคนเขาไว้ใช่ไง
ไว้ห้องกลางไว้ห้องกลาง
เอาเขาไว้ในผู้บ่ ไว้ไว้ห้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็อ่าแล้วจังมาติดตั้งเพราะว่าตอนนี้เสาก็ยังบ่มีพ่อพี่น้องเอ้ยยังขาดเสาแล้วก็ ยังขาดอันน่ะต้อง ให้สร้างเฮ็ดให้อีกเนาะเพราะว่าต้องติดตั้งใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ จำนวนสิบอัน แก๊สหนึ่งกับสองอัน
เออแต่ละแก๊สสองอันเพิ่น
แก๊สสองอันเนี่ย
เออ
มันเป็นอันใหญ่เด้
เออเออ
มันเป็นอันใหญ่ก็ได้อันน่ะใหญ่แน่เนาะ ไปจ้ะคนเขาไว้เลยบัดนี้
เอาเอาคนเขาได้คอยโจมได้ตกแตก โจมเขา
ก็บ่ได้หนักปานใดดอกก็ว่าหนักก็หามาก็ได้ <laughs> ก็บ่ได้หนักดอกเบาๆนะ
เอาเอาไหมจนเอาไหมจดดอนเอาไหมจกเข้าไป
ได้บ่นิดหน่อยหามาก็ได้สองคน <laughs> โอ้มันบ่ได้หนักปานใดดอกพี่น้องเห็นเนาะ
ไป จบได้อยู่ชัดทั้งเนาะ
โดยไปเดี๋ยวขึ้น เอาให้เพิ่นคนเขาไว้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะขึ้นอ่านชื่อผู้ใหญ่เพิ่น ให้อันทางญาพ่อเพิ่นจดชื่อจดเสียงไว้เนาะ อึบ โอเคพี่น้องเอ้ยไป อ่ะโอเคพี่น้องก็สิอ่าให้สัญญา จดชื่อ ผู้ใหญ่เพิ่นไว้เนาะ <coughs> อ่าแม่เพิ่นผู้ที่ อ่าส่งเงินมาให้ซื้อไฟโซล่าเซลล์ในมื้อนี้เนาะ ก็เพิ่นชื่อแม่แสงสุมพลภักดี
ว่าไง
โดยแล้วก็พ่อคำผาย สุมพลภักดีคือกันนามสกุลเพิ่นเนาะ โดยแล้วก็ อ่า อ่ามีอันน่ะ อืมให้เพิ่นบอกว่าให้อันนี้นี่ให้ใช้ชื่อว่า อ่า ทางร้านอาหารพี่ พี่ ลินลี่ อมรินทร์ก็พอเนาะ ร้านอาหารพี่ลินลี่อมรินทร์ อืมอันนี้เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเนาะ แต่ว่าพ่อกับแม่สองคนนั้นอยู่ต่างประเทศพู้นแหละอยู่ทาง ยูเอสเอ
ร้าน
พู้นเนาะ
ร้านอาหารพิลลี่
อ่าร้านอาหาร อ่าลินลี่
ลิลลี่
ลินลี่
ลินลี่
ลิน
ลินลี่
ลี่
ลี่
อมรินทร์ เพราะว่าเพิ่นหลายๆคนร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยนะพวก
อมรินทร์อีกเนาะ
แม่นอมรินทร์เพราะ
เออ
ร้านอาหารลินลี่อมรินทร์ โดย
อืม
เพิ่นร่วมกันสมทบเข้ามาเนาะ ซื้อไฟโซลาร์เซลล์ในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็ให้ทางอันน่ะ ยาพ่อ อ่าให้พรเพิ่นบัดนี้หยาดน้ำให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
เออแม่ออกแสงซุ่มพ้นผักดีเนาะ
โดย
พอออกคำพาย ซุ่มพ้นผักดี
โดย
นั่งอ่า ฮะ
ร้านอาหาร
ทางล่าง อาหารลินลี่
โดย
อัมพะเนาะอัม
อมรินทร์
อมรินเนาะ
โดย
เออได้มีใจเสียศรัทธาเนาะยะปอกับขออวยชัยให้พรเด้อ แม่ออกอยู่ อ่าประเทศใดก็ดีเนาะผู้มามีใจเสียศรัทธาเนาะอันยะปอกับขอแถมพรให้ใส่โยที่สิโชคเด้อโยมเด้อเจ้าผู้โชคผู้พ่อค้อนมาพรแก้วอันดีพอออกในมาท่านในเทื่อนี้ขอให้ได้รับบุญกุศล
โดย โดย
ขอให้อยู่ดีมีแห้งตลอดไปเมื่อหน้าเด้อโยมเด้อ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขสิ่งทุกประการเถิดสาธุให้โชคให้หมานได้ร่ำให้รวยเด้อสาธุ
สาธุ โดยโดย
อ่า อ่ากรับพร ตามแบบภาษาบาลีเนาะ
โดย โดย
ยะถาปริวัหาปุราปริปุเรนติสักการังเอวเมวัยโตตินังเปตนังอุปกัมปติ อิสิตังปสิตังตุมหังคิปะเมวัสเมนจันตุสาเปปุเรนตุสังกปา จันโทปรายโทมณิโสติระโสยถาสปิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสันตุมเตปวัตวันตรายโยสุขีติกาโยโกภวะอภิวาทนาสินิสานิจังวุธาปัญจานิโยจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุอโนสุขังปารังอายัญจาโคตาคินาทินาสังกามิสุปฏิทิตาติกรตังหิตายา ทาทานาสุอุปกัมปติโสญาติธัมโมจาอายานิทัสสิโตเปตนาวุสจักตาอุราราปารัญจาภิกขุนามานุปตินังโตหิปุญญังปาสุตังอนาปากันติสาธุสาธุ ผู้ขาจาดน้ำใส่เป็นดินดำขอให้นางธรณีจื้อจำมาไว้ขอให้น้ำผู้ขาไหลไปห้อยโยดห้อยโกดและพันวาขอให้ไปถึงบิดามารดาและพ่อแม่ทั้งเฒ่าแก่และตายายทั้งผู้ตายและผู้เกิดผู้ให้กำเนิดในวัฏสงสารอันใดก็ดีคือสตสันและโตอีโตปีและโตปอมโตหอมและโตเมนโตเป็นและโตตาโตอยู่น้ำและโตอยู่บกมรดกทั้งไว้เป็นแดนขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงหลีกเว้นเจ็ดแสนแปดหมื่นจักรวาลขอให้ถึงปรินิพพานังปรมังสุขังนิพพานาปัจจโยโหต
โดุยสาธุเนาะ
สาธุ
โดยก็เรียบร้อยบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็ยังเหลือแต่หลักมันบัดนี้เนาะย่าเนาะ
เออรักมันแหละ
อืม ทั้งหลักแล้วก็ อ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีหลักก็ อ่ามันก็ใส่บ่ได้ต้องใส่หลักข้างในเนาะเสาเอาเสาเหล็กพี่น้องเอ้ย แบบอันโตมาตรฐานเลยเนาะ อ่าต้องเอาเสาเหล็กโตที่ มันก็โตหนาๆแหละถ้าบางก็ใส่บ่ได้อีกเนาะ เอาถ้า อ่าพี่น้องผู้ใดก็อยากร่วมสมทบทุนเข้ามาอีกก็ยังเหลือ ค่าสร้างอย่างเดียวบ่หยังพอบัดนี้
เออยังเหลือยังยังบ่พอแต่ค่าสร้างอันแหละ
ค่าสร้างกับตัวไฟโซล่าเซลล์นี่ก็เรื่องเสาเรื่องอันนี้แหละเนาะ
เออนั่นแหละ
เรื่องเสาพี่น้องเอ้ย อ่าค่าสร้างนี่ก็ สองแสนสองหมื่น บาทว่าซั่น พี่น้องเอ้ยก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังพอสมควรอยู่สร้างในบ้านได้ยาบ้าน
คนทั้งทา คนทางทาทางเมืองสองคอนละหนามคนแหละ
โอ้อยู่เมืองสูงทั้งใต้ทั้งลุ่ม
มันไม่ทั้งทั้งหนองบัวทานะ
อ๋อโดยโดยโดย
ทั้งหนองบัวทา
เออเพิ่นมารับเหมาประมาณจักมื้อบุสิแล้วนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นประมาณให้ได้อยู่บ่
มันประมาณบ่ได้หรอก
บ่ได้แต่นี่ที่แน่ๆนี่ระดับเดือนสองเดือนนี่บ่ต่ำเลยเนาะ
เออ เออ
โอ้
ออกพรรษาสำเร็จอยู่ดอก
โดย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 ออกพรรษาพี่น้องเอ้ยพอดีเฮ็ดบุญฉลองบ่ยายถ้าแล้วนี่
สำเร็จ โอ้ คำไม่แล้วแล้วก็ฉลองแล้วเนาะ เฮ็ดหยัง
<laughs> ถ้าแล้วคักแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฉลองเนาะ
เออฉลอง
โดยโดยโดย
ออกตนญาติโยมในบุญนำเนาะ
อืมโดยโดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ย
เออ ผมมีจัดตมจัดทาอยากมาประกอบส่วนเนาะตอนนี้พอกับกรุณามาได้เด้อออกตนญาติโยมเนาะ
โดย โดย โดยโดย
ทำบุญกุศลทำกุศลนำกันเนาะ
โดย
เออ
ทำบุญไว้ในพุทธศาสนาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออ จัดฉันเออเอาได้แล้ว
เอา เจ้าบัดนี้ก็กลับขอน้อยขอตัวลาเด้อยาเด้อบัดนี้เด้อ
เออเออเออก็ขอบ
โดยพี่น้องเอ้ย
ขอบขอบใจลูกหลาน
โดยโดย
ที่เป็นสะพานบุญในแก่องค์ตนญาติโยมบุญกับน้ำชูเด้อลูกหลานเด้
โดย โดยสาธุ
ออ่ะ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ก็บ่าวเตียงก็สิขอตัวเดินทางอ่ากลับก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ได้ร่วมอันน่ะ ฝากเงินมาให้บ่าวเตียงซื้อไฟโซล่าเซลล์มาในมื้อนี้จำนวนสิบ ดวงหรือว่าสิบดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าดอกหนึ่งก็มันมันขึ้นอยู่กับวัตต์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามันสิมีร้อยวัตต์สองร้อยวัตต์สามร้อยวัตต์เนาะก็แพงตามตามความแรงของไฟของบ่เตียงเอามานี่สองร้อยวัตต์ก็ถือว่า หุ่งไว้พี่น้องเอ้ยอันหนึ่งก็หนึ่ง หนึ่งอันนี่ก็หกแสนห้าสิบพันกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็แล้วแต่ว่าช่วงเงินขึ้นเงินลงแต่ช่วงนี้ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จำนวนสิบดอกเพิ่นก็สิมาใส่เลาะวัดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เลาะอันน่ะหิมหัวนี่แหละเวลากลางค่ำกลางคืนมันมืดพี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านว่าง่ายซะเนาะ มันก็บ่ได้มีไฟ หยังเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ในกุฏในอันน่ะพวกกุฏิหม้องเพิ่นอยู่พู้มันก็คนย่างหิมเจาะหิมทางเวลามีบุญมีศีลมาก็ ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังขาดแต่ว่า เสาตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ายังขาดเสา ที่จะ มาเอาอ่าเฮ็ดเสาไฟโซลาร์เซลล์นั่นแหละตอนนี้ยังบ่มีอ่างบก็คืออันน่ะพอแต่ซื้อซื้อหลอดไฟพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังขาดเสาแล้วก็ให้ค่าสร้างนั่นแหละเล็กๆน้อยๆเนาะอ่าเพราะว่าต้องมีให้ช่างติดตั้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราติดตั้งเองก็ติดตั้งบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่ได้ร่วมกันอันน่ะฝากเงินมาให้บ่เตียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงสาธุเบิดทุกผู้ทุกคนเอาบุญนำกันมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ได้มาถวายให้วัด เจ้าของมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอันบ้านเจ้าของพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็รู้สึกอิ่มบุญอิ่มกุศลหลายๆเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ปุบปับปุบปับมาเนี่ยเนาะไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ย